สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราไปเดินตลาดคนเดิน เอ๊ะ เอาใหม่ อะไรนะ ถนนคนเดินเขมราฐ จะมารีวิวอย่างนี้นะคะ แทงอร่อยมาก ขนมปัง
ขนมปัง
อะไรผิงอัน <laughs> ไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันอร่อยมากนะคะ ข้างนอกมันจะกรอบ อุ้ย จะหกไหมอะ
เจ้าของ
นี่นะคะ ข้างนอกมันจะกรอบมากเอาฟังเสียง
ขอกินด้วย
เดี๋ยวขอกัดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เอาผิงอันกัดกัดกัด เป็นไง อร่อย
อร่อย
แนะนำนะคะ อันนี้ไส้ชาไทยนะคะ เนยนมก็อร่อยมาก ก็คือข้างนอกอะ ตรงเนี้ย มันจะกรอบ แล้วข้างในมันจะนุ่ม
ข้างในมันก็จะนุ่ม
ตอนแรกไม่คิดมันจะอร่อยขนาดนี้ แต่มันอร่อยมากค่ะ
ด้วยแต่กินคนเดียวสิ
<laughs> อร่อยมาก ของอัน หกไหมเนี่ย
หัวใส่โทรศัพท์ก็เห็นที่รักนะ
อร่อยมากค่ะคุณอันไปคลิป บ๊ายบาย
สามารถไปซื้อได้เลยนะคะ
อร่อยค่ะ
อยู่ที่
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนเอามา
ขนม ที่ถนนคนเดินเขมราฐค่ะ หนูจะไม่พูดคำนั้นอีก นี่หนูจะทำอะไร
บ๊ายบายบ๊ายบาย